สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาประจานคนนี่นะ ชื่อตามนี้เลย น้องแก้วบอกสิว่าใคร
ตั้งจัดไม่ทนกะนิสัยไม่ดีนะคะ
นี่นะ น้องแก้วเพิ่มแล้วนะ
ก็คือเขาตอบมาว่าค่ะ
คะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง เพิ่งมาตอบตอนนี้ บ้า ผมไปดูหนังมา ที่ไหน น่าจะสนุกมาก
ที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลนะ ปิ่นเกล้าเหรอครับ
เพิ่งจะกลับมาเหรอ
เพิ่ งจะกลับมาเหรอครับ พรุ่งเดี๋ยวนี้พูดจาน่ารักครับนะ ส่งรูปสติกเกอร์นะคะ เป็นรูปหัวใจ
นี่
เดี๋ยวให้น้องแก้วถือเนาะ ไม่เหมือนที่โรงเรียนเลยนะ ไอ้แก้ว
เกม
แก้วเฟรมลาออกแล้วนะ อ้าว เอาทำไง อ่ะ ไม่รู้ เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอครับ แล้วเขาก็ส่งรูปนี้มาให้นะคะ
รูปหัวใจนะ
กล้องไม่ใช่ขอโทษด้วยนะ มันย้ายไปอยู่โรงเรียนไหน ไม่รู้ก็
น
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ
นอนก่อนนะครับ ส่งรูปสติกเกอร์
แล้วส่งรูปหัวใจ
คล้องจะง่วง ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเขาก็ส่งสติกเกอร์อะไรกันแก้วส่ง
พี่ก็ส่งให้
พอแล้ว รักนะจุ๊บจุ๊บแล้วเขาก็ส่งสติกเกอร์บายเนาะแหละบายแล้วเขาส่งสติกเกอร์มาให้ เขาบอกว่า เอ็งนอนคนเดียวเหรอ
แล้วพี่ก็โทรไปนะ
แล้วก็มีการ และมีการโทรด้วยนะ
แล้วก็เขาโทรมา
ใช่ นี่ อุ้ย
อ้าว โอเคแล้วเขาก็เรียกพี่แก้ว
แก้ว สวยจัง
แล้วเขาก็โทรมา
เขาก็โทรมานะ
ก็ตอนนั้นพี่ไม่อยู่ไง
ว้า ว เขาโทรมา
อะไร
ไม่ได้โทรมา ลืม อะไร เติ้ล อะไรวะ เอ็งขับรถเป็นยังอ่ะ เราขับรถเป็นแล้ว นี่ รูปมอไซค์ครับ แป๊บนึงนะ
มาไซนี้จะเป็นแนวนอนอ้าวยังไม่มาแต่ขอ
เอา
รอแป๊บนึงนะคะ
เราจะให้ดูภาพแบบเล็กๆก่อนนะ นี่
มัน
โอ้ยไม่ชัดโทรศัพท์ฉัน
ไม่ใช่ แป๊บนึง
โทรศัพท์ก็ไม่ชัดนะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะดูหน้าพี่ก็ไปดูคลิปอื่นๆได้เลย และกดติดตามด้วยนะ ถ้ากล้องมันไม่ชัดก็ขออภัยนะ เพราะว่ากล้องมันเสียค่ะ
กล้องไม่ดี ก็อันนี้ซื้อเครื่องมาละ15,000นะคะ
เดี๋ยวเราขอปิดแป๊บนึง
โอเค
ค่ะ นี่นะคะจะเป็นมอไซค์
ภาพเล็กๆนะคะ เป็นแนวนอนเนาะ
เห็นแล้วเนาะ
พี่ให้ดูไม่ได้รอ15 นาที
รถ15 นาทีเค ขับรถเป็นแล้ว เยอะ แม่ก็
แม่แก้วเอง
เยอะ แม่แก้วเอง แล้วก็มีการส่องมาด้วยนะคะ มองไม่เห็นโทรศัพท์ฉัน
มองไม่เห็นแสง ก็เตือนว่า ฮ่าฮ่าฮ่าส่งรูปหัว
เดี๋ยวพี่อ่านเองนะคะเดี๋ยวพี่อ่านนี่ค่ะ
สติกเกอร์ให้
เติ้ล เติ้ลว่า ส่งสติกเกอร์มานะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวน้องแก้วเลื่อนสิคะ เลื่อนสิคะ เติ้ลอ่านดี เขาก็ยังไม่อ่านนะครับ
พี่ก็ส่งรูปให้นะ
อายุไอ้แก้ว
ก็รูปพ่นไฟ ก็
แล้วก็บอกว่าเติ้ล มาร้านเกมดี ร้านไหน เรามีการส่งด้วยนะ นี่รูปทุเรียนครับทุเรียน
รูป นารูโตะกับทุเรียนนะคะ
ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ
ก็หัวใจนะคะเขาบ้ามากเลยนะ
หัวใจแล้วก็ เยอะแหละ อย่าปัญอย่า อปอ อย่าปยอ อะไร เนี่ยอายุเท่าไหร่ละ อะไร
อะไร
ส่งสติกเกอร์มานี่นี่ แล้วก็
ไม่ต้องส่งรูป
ให้ดูด้วยนะ อ่านเลยค่ะ น้องแก้ว
ไม่ต้องส่งรูปหัวใจมาค่ะ แม่ของแก้ว ไม่ใช่แวว ครับ ไม่ต้องส่ง
มันกล้องมันไม่ชัดอะ
หัวใจมาแล้ว ส่งหัวใจมาอีกนะคะ ทุกคนเห็นไหมไปละ ก็คือเขาโทรมา3 รอบ แล้วเขาบอกแก้ว
แก้ว
อะไร ตั้งนะ เขาบอกว่าเขาโทรมารอบหนึ่ง เติ้ล เติ้ล แล้วก็เติ้ลทำอะไรอยู่ แล้วส่งรูปหัวใจไปนะคะ ก็จบแล้วนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ทักไปหาเขานะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทักกันเลยน้องแก้วค่ะ
พี่ จะทักคนโรคจิต
มานี่ค่ะ เดี๋ยวทักให้คุณไม่ได้เพิ่มคุณเติ้ลค่ะ ถือสิคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้พี่ส่งไปแล้วสองอันนะคะ ก็คือ เติ้ล กับทำอะไรอยู่นะคะ ก็คือ เขาเนี่ยคือคนที่ชอบโรคจิตนะคะ ก็คือส่งมาหาพี่ แล้วแม่พี่เตือนแล้วก็ยังไม่ฟัง ก็คือพี่ต้องมาประจานนะคะ แต่พี่เอาลง YouTube ด้วยนะ นี่ชื่ออะไรคะ ชื่อ YouTube เด็กหญิง ไผ่แก้ว ฟ้าใสนะคะ เว้นวรรคแล้วก็ฟ้าใสนะคะ ฟ้าใสนะคะ ค่ะ เลิกแล้ว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อันนี้เป็นโต๊ะรองพื้นโทรศัพท์ ก็มีซอส เก้าอี้ 2 ตัว 3 เพราะที่พี่นั่ง 4 5 แล้ว 6 นะคะ ก็ตอนนี้
เฮ้ยแก้วไปไม่บอกกันเลยอะ
นี่นะคะ ก็พี่ไปร้านชวามา แล้ว
ไม่ไปไม่บอกหนูเนี่ยตก
ก็คือเป็นแวฟเฟิลของฟิล์มแฮปปี้ชแนลแล้วก็แกะอารีนาใช่นะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ